มาดิตัวดำตัวดำ มาดิปืนรีเจน ปืนเม็ดเลย ปืนเม็ดเลยพี่ แตก
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์ Little Spec นะครับ จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะที่ผมจะทำในซีซั่นนี้นะครับ ผมพูดเป็นซีซั่นเลยแล้วกันนะ เพราะว่า แต่มันก็ไม่ได้ทำการรีทุกอย่างนะครับ มันก็ยังอยู่บางอย่างนะแต่ผมพูดเป็นซีซั่นเลยแล้วกันนะ มันจะได้ง่ายต่อผมด้วยนะ โอเคนะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะ แต่ผมอ่ะจะ spoil อะไรบางอย่างให้ดูนะครับ ก็สำหรับในโปรหน้าแล้วกันเนาะ ผม spoil เป็นของที่ใหญ่ที่สุดแล้วกันนะครับ เพราะว่าโปรโมชั่นหน้าเนี่ยค่อยทำเป็นคลิปหน้าแล้วกัน ในส่วนของ ของใหญ่ของโปรหน้านะครับ จะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็เติม 1,500 ได้ SSR นะครับ แล้วก็ EX เนี่ยก็เติม 2,000 บาทเท่านั้นนะครับ จะไม่มีพวก 4,000 อะไรมาแล้วนะครับ มันก็จะ แล้วแต่อนาคตเนาะ แต่ว่าแรกๆเนี่ยก็จะเป็นแค่ EX ก่อนนะครับเนาะ ประมาณนี้ ก็ spoil แค่นี้แล้วกัน แล้วก็ในส่วนของวันนี้เนี่ยเขาแจกโปรพันมาให้นัวกันนะครับ ผมก็ มานัวให้ดูแล้วกันนะว่าความนัวที่แท้จริงเหมือนสมัยก่อนเนี่ยมันเป็นยังไงนะ มันจะสนุกเท่า สมัยนี้กับสมัยก่อนเนี่ยอะไรสนุกกว่ากันเนาะ ก็ไปรับชมในคลิปกันไป
มันบวกกันตรงไหนวะบอกเลย เซตพันก็นัวได้บอกให้ ทุกเม็ดอย่างงี้ มาดิ เฮ้ยครับ เซตนี้ก็นัวได้เหมือนกัน
ผมมดยิงฟรีอ่ะ
ไม่ไหวแล้วนะเอาชิ้นนี้ก่อนได้ไหม
ไอ้เจ้าขาวมาอยู่ที่กูไหมไอ้เจ้าขาวมาอยู่ที่กูดีกว่ามา
เอาชิ้นนี้ก่อนไหม โอ้โหไม่ไหวไม่ไหว มาเลยเพื่อนแตก
มึงเอาพันกูดิ
พันแตก
ไม่เลย เพื่อกูตายกูตาย
แตกสองมาดิ โอ้โหพันแตกสองชิวสองคนพอ ยิงแบบทุกเม็ด ทุกเม็ด
โอ้โหชุดเดียวเลยพี่
เอามาครับไอ้หนุ่ม เอามา
พลาดทางเทคนิคเพื่อนความยากผิดเพื่อน
เฮ้ยแต่มันแตกนะไอ้เนี่ยไม่ได้ไม่เก็บให้เก็บไป
เอาใหม่เพื่อนใจเย็นเพื่อนความยากผิดเฉย
เก็บไปเก็บไปอ่ะ ไอ้ติ่มนี่มันแตกไง ผมก็เลยเอา ไปด่าเขาอีก เฮ้ยเมื่อตึบเฮียเกือบตายเอ้าพันแตกแล้ว เอ้าพันแตกเฉย เก็บ โอเค เนี่ยพันแตกรัวๆเลย
ตอบแบบเพื่อน
ไป
ผมมดที่ว่า
ทำไมเสียงเกมมันดูเบาๆวะขอปรับก่อนแป๊บนึงนะติ๋ม
ไอ้เจ้าขาว โหลเพื่อนโอ้ยสมศรีไหนวะ
อ๋อ เทียบเสียงทำไมวะ
รอก่อนเพื่อนรอแป๊บนึงรอตีรอแป๊บ
แค่นี้ไอ้ตัวบน
เอาจริงนะอยากยิงไอ้นี่มากสุดแล้วในเซิร์ฟเนี่ย
ไก่แจ้เมซอนเลยเฮีย
ในไฟเนี่ย อ๋อ ไม่อยากยิงแล้วโกโจเบื่อแล้ว ยิงเบื่อนะครับ อยากยิงไอ้นี่มากกว่าเนี่ย แต่มันจำเป็นต้องตีกัน
มาเด้ มึงไม่ตี้ไอ้ควาย
มา
บอกตี้มาเด็กโง่
ต้องรอนะครับรอ
เพื่อนเร็ว
เอ้า พันแตกแล้ว มันแตกอีกแล้วงงเลยหัวทุกเม็ด
กูได้ตัวกับปืนเพื่อน
<laughs> ไม่มันคือ
โอ้เพื่อนกูไปทำอะไรวะเพื่อนเพื่อนกูได้ตัวเพื่อ
ที่เดียวอ่ะ
<laughs> หัวทุกเม็ดเลย
น มาดิเพื่อน
วิเล่นพันก็มันเหมือนกันนะนี่
กูได้ตัวกับปืนเพื่อน
ผมบอกเลยถ้ามันเป็นยุคนี้นะ
เกมไหนเกมไหน
ยุคเซตพันเนี่ยยังไงก็ชนะ
เกมไหน
เกมไหน
เอ้ยเขาเรียกว่าอะไรวะยังไงก็มันว่ะอาจจะแบบไม่ถึกมากเนี่ย
มาเด้ กูสั่งโถมนะเคป่ะเคป่ะเดี๋ยวกูสั่งโถมเพื่อน
สวยโกโจสวย
สวยสวยสวย
เดี๋ยวกูรุ่นใหญ่มารวมดิ
สวยโจเพื่อนสวยโจเพื่อนโจเพื่อนสวย
เอา
ไปเราแป๊บมาเด้มาเด้เฮ้ย
สวยโจสวยเดี๋ยวโอนค่าน้ำ
ไอ้เหี้ยเนี่ย
ไม่ใช่พระทีเพื่อน
แข็งให้เดี๋ยวโอนค่าน้ำแข็งให้
เอา
แล้วเพื่อน
ที่ไปโอ๊ตให้เขาเฉย แต่ไม่ได้อาจจะไม่ได้ดูนัวนัวนะครับเพราะว่าเวลานี้เขากลับบ้านกันเนาะ
กูก่อนกูก่อนกูก่อน
ดิเพื่อนมาดิเพื่อน
สงกรานต์สงกรานต์ปีใหม่
ยิงกูก่อนกูก่อน
ไทย
ฮะ
เอ้าโกโจมาอย่างนี้
ไอ้ยังเพื่อน
มาอย่างนี้ก็ตายดิ
กูตบนะ
โอ้ โอ
ยิงโดนใค้รไม่รู้ยิงเพื่อนตัวเองไปก่อนยิงเพื่อนตัวเองไปก่อน้
โอ
เฮ้ยกูโดนอะไรวะ
สวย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  ยี่กับตาย เฮ้ย เห็นเป้าหมาย
เอ้ยบันไดบันได
ดิเพื่อนไม่ได้
กูเห็นเป้าหมาย
ปืนที่อะไรยิงไม่ตรงเลยสัส
เฮ้ยกูจะแตกกูจะแตก กูจะแตก <laughs> เกือบตายเย้ย ช่วยเพื่อนด่วน
อันนี้เพื่อน กูเม็ด
เอาออกมาอย่างนี้ก็ตายดิ ผมวางหัวแล้วนะ เฮ้ยมาปอกอย่างนี้ก็มันนะครับผมบอกให้ มันจัดอะ
เออบักกูบักกู
ฮึบหนีก่อน หนีหนีหนี
หากูไม่หลอกขายตัว
เพื่อนไม่ตายเพื่อนเพื่อนมึงเข้าไปดิเพื่อน
เฮ้ย
เพื่อนจะไป
แตงหนึ่งมาดิ
เกือบหลับเพื่อน
มองไม่เห็นอะไรเลยตอนนี้ เอ้า เอ้ยยังไม่โดน
เพื่อนกูหลับโอ้เพื่อนกูหลับไปเลยโอ้
มาดิวัดปะล่ะโกโจซาโตรุ
ก็ทำไมกูตายง่ายจังวะ เออเพื่อนมัน
<laughs>
สรุปเราบัง
กูตาย
มาดิ
เขาหรือเขาบังเราอะ
โกโจซาโตรุ ครับ
<laughs> สรุปใครบังใครวะ
เดี๋ยวดูกูวัดเวทนะ3
เอาปิด
2
วัดดิ
เพื่อนกูโดนลุมเปล่าวะ สาระ
มาดิ เอ้าไอชิ้นนี้มาทำไม ชั้นแรกแต่เก็บเลย
โอ้เพื่อนกูโอ้มึงตายง่ายจังวะเพื่อน
แอดมินแจกกี่เซตไม่ดูเหมือนกันนะอาจจะ2เซตหรือ3เซตนี่แหละนะ
เพื่อนมา
พันจะแตกแล้ว
แต่ว่าคนที่มีเซตตอนนี้ไม่น่ามีเซตใหญ่กันแล้วนะเพราะเขาเอาไปแลกกันแล้วนะ
หมดแล้วมั้งเซตเพื่อนกูเหี้ยแอดมินแจก 5 เซต
ในช่วงนี้
ยัง
มา
ผมมาทำคลิปสุดท้ายก่อนที่แอดมินเขาจะเปลี่ยนนะครับ
รวมกันดิ ไอ้โปรโมทมึงอะจุกหนีเพื่อนไอ้ควาย
เปลี่ยนแบบ rework ทุกอย่างอะเนาะ
มานี่ดิมึงอะ ทำตรงบอส
รีไซเคิลเหรอ แต่ว่าตัวละครอาจจะยังไม่รีนะครับเอ้ยตัวละครไม่น่ารีนะ
ดิเพื่อน
พวกรหัสอะไรเงี้ย รีแค่ของนะ ให้กลายเป็น
นู่นอีกแล้วนู่นอีกแล้ว
UR เฉย
มาผิดซอย
เอาแตกหนึ่ง มาดิวัดนะ ไอเนี่ยแตก มาดิขอปกเลย
มืด กูมืดเพื่อนเพื่อนกูมืด
โดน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 
เฮ้ยโกโจไม่แตก
กูเดิน
300ไม่ต้องเก็บแล้วกันเนาะเผื่อเขามาเล่นนะ
ตาย กูเดินเลยเพื่อน
ไป โกโจนี่ก็ถึงกันนะนี่
หนีแล้ว
มึงแตกไหมเพื่อน
ไม่ได้หรอวะ มาดิโกโจซาโตรุ
เพื่อน
<laughs> แตกทุกเม็ด โอ้โหพันแตกรัวๆ เอาแตกหนึ่ง โอ้โหโดโดของ
เพื่อน
อ่ะเก็บไป
อ้าว
หลับเพื่อน
เอา แตกสอง
คำถามที่ยังของใจ
<laughs> แตกสอง
โกโจมีหัวเศษไหมของหัวหน่อย
นี่เลยเพื่อนกูมีแต่ตัว
อันนี้
โอ้ยบวกพันมันมากนะเอาจริงปะ
ขนมจีบหรือซาลาเปาอ่ะนุ่มจัด
เอา
กูมีแต่ที่มันเป็นรูปตัวตัวมันเป็นรูปหัวใช่ปะ
<laughs>
ใช่ใช่
ลูกเบส
มึงจะเอา
เซิร์ฟเนี่ยแบบยิงเลยหัวได้ปะ
ตัวเหรอ
มันก็ยังไอ้นี่อยู่นะมันก็ยังโดนอยู่
ไม่มีหัวกูมีตัว
ปืนมันไม่ตรงมากนะครับ
ก็ตัวไง ก็ตัวมันสลับกับหัวไม่ใช่เหรอ
นี่ไงกูยิงแบบหัวทุกเม็ด
เออเอาตัวมีตัวไหม
เออ
เดี๋ยวกูโปรดูดปะ
ก็พูดถูกแล้วเพื่อน
กูโปรดูดชัวร์อย่างงี้
เกียรติเพื่อน
หัวทุกเม็ด แต่เราจะยิงตรงตัวก็ได้นะ
โมยืนนิ่งเฉยเลยกูงงไหม
เออไม่มาเล่นกันวะเฮ้ยผมมดอยู่ปะ
อะไรของมัน
ไอ้หนุ่ม ฝากเอาเซตพันให้เด็กๆนะครับ บอกเลย คนละเซตกำลังนัว ฮึบฮึบ ฮึบ เฮ้ยไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่มไรช่วยหน่อยไอ้หนุ่มไร
เออ เทสเออ
เขาบอก
เอาไปคนละเซตเอา แตกไปซะไอ้ปากดีเอ้ย <laughs> นี่ไง เฮ้ยถ้าไม่ตายกูนับถือเลย
รออะไรอ่ะยิงอย่างนี้เอาไปตายอะไรตายอ่ะ
เอา
มาอย่ากูเชิญฉาย
เฮ้ยฮึบ
ให้ใจเย็นอย่าเพิ่งตายนะ
เฮ้ยฮึบฮึบ เฮ้ยฮึบ เฮ้ยฮึบ
เพื่อนกูที่มันวัดเวทมันอยู่ไหนวะเนี่ย
มาดิทุกเม็ด
ช่วยด้วยช่วยด้วย
หลังเข้าเอาแตก
แตกหนึ่งใครแข่งไม่รู้
มาดิปั๊มตีน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
<laughs>
ผมเพื่อนกูแตกอีกแล้วอ่ะเพื่อน
มาดิ แตกหนึ่ง
หมดตึกไอ้เหี้ย
สวยดิ
ยัง
หมดตึก
ยัง
ไหนโกโจมาอีกไหม ฮับ ฮับ ฮับมืดตึบ
ไม่รู้
แกงแกงแกง แตกหนึ่งสวยสวยเพื่อน
หนึ่งเพื่อน
มาแล้วไอ้โกโจฮัลโหลที่ไหนวะ
ฮับ
เหี้ย
เฮ้ยชิ้นนี้ก็ถึงแล้วนี่ มึงจะวัดไหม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 มึง
ไอ้เนี่ยยิงผมจะหล่อยทำเหี้ยอะไรวะ
ไอ้โมดไม่กดจะมาเทสจะหมดละ
จะวัดไหม ไอ้เหี้ยเอ
ควาย้
ยไม่ได้วัดหรอ
เหี้ยนี่ยิงกูโคตรแรงเลย
เอา
ควย
รอเลย
โอ้โหเจ๊กูจะหมดคลังอยู่แล้วไอ้เหี้ยมึง
<laughs>
กูเดี๋ยวนี้
ใคร
ไหนใครจะเอาเซตอีก
ใครยิงมาแล้วเพื่อน
ไอ้เหี้ย
ไหม
หายหมดวะ
กูปวดคอควยเถอะกูให้แม่กูบีบคอให้เมื่อกี้
เอา เออแบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่นนะ แบ่งกันเล่นแบ่งกันเล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครเก็บปืนไว้
เฮ้ย
<laughs>
สัตว์
ขอหัวหน่อยดิขอตัวหัวหน่อยขอตัวหัวหน่อย
แบ่งกันเล่นครับ
ใครเก็บปืนไว้ไอ้เหี้ยเอาให้กู
เดี๋ยวอาจจะประมาณวันที่ 4วันที่ 5 เนี่ยนะ
เฮ้ยผมมีตัวเล่นหัว
ขอตัวหัวหน่อยขอตัวหัวหน่อย
แอดมินก็จะเอาผมมาอีกทีนะครับ
ขอตัวขอตัวขอตัวขาดตัว
บัวมีตัวหัวไอ้สัตว์
แต
ขาดตัว
ก
ใครมีตัวให้กูบ้าง
ไม่มึงก็เก็บปืนกูไป
กูไม่มีแล้วไอ้เหี้ย
มึงเก็บปืนกูไปเดี๋ยวกูเฉิดฉายเอง
<laughs> เอา
นี่ไง
ไปยัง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 
เออเดี๋ยวกูเฉิดฉายเองเอาไอ้เหี้ย
ผมไม่มีผมมีขอตัวหน่อยขอตัวหน่อยพ่อคะ ตัวมีตัวไหม
แตกไหม
เร็วดีเร็วดีเร็วดี
มีตัวบ้าง
ไหนมึงจะเอาอะไรกันนะเฮ้ย
ขอตัวไหมขอตัวหน่อยดีใครมีตัวบ้างใครมีตัวบ้าง
เก็บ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  แบ่งกันแบ่งกัน
เดี๋ยวกูเฉิดฉายเองจังหวะเนี้ย
สวยสวยสวย
แดกหน้าโซน
ได้เลย
อ่ะ
ไปไป
พร้อมยังเพื่อน
กำลังมัน
พี่อาซูชิอย่าพี่โดนผมนะพี่
แอดมินอาจจะแจกไม่ได้เยอะนะครับ
ไม่รอพี่เดี๋ยว รีบไปไหนปวดคอป่วยอะไรไม่รู้
ผมก็แจกกันไปแล้วจะได้สนุกสนุกเนาะ เอ้ามุมนั้นเหรอเดี๋ยวตายอีกนะมุมนั้นอ่ะมุมเดิมอ่ะ
พร้อมยัง ดิเพื่อนเพื่อนขึ้นดิเพื่อนขึ้นดิโง
เฮ้ย่ตีไปไหนเนี่ย
ไอ้เหี้ยมึงตีเยอะเกิน
เฮ้ย
เออเดี๋ยวมึงก็รู้ไอ้สัตว์
<laughs>
เดี๋ยวมันก็รู้สองตัวลุมสิบอะ
เดี๋ยวมันก็รู้ว่าชีวิตถาโถมเป็นไงอ่ะ
กูให้แม่กูบีบ
เอา เฮ้ยมึงจะตีหมดเลยเหรอเฮ้ยเอ้า โดนเกรียน
3 2 1ไปเลยไปเลยเลยตาม
ไอ้เหี้ยนี่ใส่
<laughs>
ยูอาร์ไป
ชาร์จโถมชาร์จโถม
โอ้
หมดเพื่อนเพื่อนเพื่อนกูจะตายเพื่อน
เฮ้ยยิงไม่โดนเอ้ายิงตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่งเหลืออีกหนึ่งเหลืออีกหนึ่ง
มาดิ
ไปแค่มาหาตัวก็ได้ที่อันตรายเดี๋ยวเราคิดว่า เฮ้ยเพื่อนกูหาย
เฮ้ยไม่โดน
เดี๋ยวเพื่อนกูหายไปไหนน่ะ
ไหนอะสวนดิ เอ้าดูกูเอ้ย ดูกูปิดห้องไปดิ
โดนวัดกูก็แตก เอาซื้อมายืนได้กับกูก็แตกเมื่อกี้
อะไร
อ้าระเบิดเลยเหี้ย
เอาใคร
อ่อนให้อ่อนให้เว้ย ไป
ไม่อ่อนให้อ่อนจริง
เอ้า โดนเกรียน ไปไปต่อทุกคน เอ้าแตก
กูยิงแตกตัวหนึ่งเลยนะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยของระเบิดด้วย
เฮ้ยโหทุกเมส
เออ
ว่าตายได้ไง เมื่อกี้ผมอ่อนให้แล้วแหละครับ
เว้ยเพื่อน ขอบประตูไอ้เหี้ย
ผมยังไม่นี่นะ ผมยังไม่ได้ปั๊มยาใช่ปะล่ะทุกคน อยากให้เพื่อนๆมีเซตกันนะครับ
ไอ้เหี้ยแม่งจะหั่นคอก็ยังยากเลยควยปวดคอว่ะ
จะได้บวกกัน
ไม่
ไม่เป็นไรมาวันนี้ได้นัวพันก็มันละ
มึงคอมาเดี๋ยวกูจะเตะให้ถึงที่เลย
คนเริ่มกลับมาแล้ว
ไอ้ปวดไอ้เหี้ยมันปวดเวลามันปวดมันปวดลาวไอ้เหี้ย
ผมบอกเลยซีซั่นหน้าอาจจะมันกว่านี้เยอะเลย
โคตร
ไว้
แบบ
ปวด
ให้มึงหันมาเดี๋ยวกูเตะให้เข้าที่
โอ้ยเกือบตายนะ อุ้ย
มึงมีปัญญาเตะกูได้หรอ
เอ้าเจ็บปะนะ
นี่ดิ
ทำไมมันเถื่อนกันจังวะ
ตีหน่อยครับพี่ตีหน่อยครับพี่
เดี๋ยวมึงเจอพลังโกโจอ่ะไอ้ใครจะเตะใครอ่ะ
โอ้ย พอแล้ว
ทำไมมันเถื่อนจังวะ
<laughs> เสียงเหมือนมิกกี้เมาส์เลย
ธรรมดาพ่อค้า FC เขาผมพี่เขาไงพ่อค้า
ไม่ได้ไปรวมสักทีเถอะไอ้เชี่ยไก่แจ้งทั้งหลายเอ้ยตามมาดิ
หลังเลยนะ หลัง ขึ้นมาดิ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 กูขึ้นแล้ว
โง่
มาดิ
พี่แตกกี่เซตแล้วนะพี่ชาย
เดี๋ยวให้เพื่อนไล่ไปก่อน
เนี่ยมึงเอาอาร์เซนอล โอ้ยเหี้ยกูลืมเอาแม็กมาไอ้สัตว์ตายกูลืมเอาแม็กมาเพื่อนเฮ้ยอย่าเพิ่งกูลืมแม็กมา
อ้าว นี่กูต้องยิงมุมนี้เหรอ
เรียกกูแม็ก M1 มาทำเหี้ยเดี๋ยววะเนี่ยกูรั่วปะวะ
มาดิกูยิงมุมสากลก็ได้สัตว์แตกไปหนึ่ง
เฮ้ยแจ๋ว
เก็บไปเพื่อน
ก่อนนะเพื่อน
เอาเซตแบบพี่เอาเซตแบบพี่
เอาไว้เอาไว้เอาไว้
มุมสากลก็ได้เหี้ยเมื่อกี้มุมไหนก็ดี
ไม่น่าไปแตกเล่นเมื่อวานเลยแล้วก็จะแตกลง
เอาแตกหนึ่ง มุมไหนก็ได้มุมสากลก็ดี อ้าวเจ็บปะนะ แต่ชิ้นแน่ต้องกลายเป็นศพ ไปไหนแล้ววะ
โอ้โห
พี่เอาซื้อน้ำของหมดแล้วพี่
อะไรวะ อ๋ออะไรนี่
ไอ้บอลเพื่อนบอล
เก็บเก็บเก็บ
ไอ้บอล
เมื่อวานแล้วแจกเอาไปแตกเล่นกัน
บอลเอ้ย บอลเพื่อน
ไปแบ่งกันแล้วกันไอ้หนุ่ม ไป
เฮ้ยใครก็ได้ตีบอลเพื่อนกูไปดีฮัลโหล
บอลมาด้วย
เอามึงโดนล่านะ
เด็กมาด้วยเหรอ
มึงโดนล่านะไอ้หนุ่มมา เอาหลังเข้านะเตะนะ
เพื่อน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  มึงหาตัวดิ เฮ้ย
เจาะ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 
ยิงไม่โดน
เอาดิ เอาดิ
อ๋อ
ไม่ตายก็เลี้ยงไม่
เอาดิเพื่อน
เยอะเกิน
โต ไม่ตายเลี้ยงไม่โตไม่ตายเลี้ยงไม่โต
เอาดิเพื่อนเอาดิ
โอ้พ่อมึงตายเหี้ย โอ้
เอาดิเพื่อน
นี่มันสงคราม
ปิด F7
สงครามอะไรกัน
เนี่ยอ่ะสุดๆไหมเนี่ยเอาดิ
โอ้
ไม่มีใครตี้บอลเหรอวะกูล่อไอบอลคนแรกเลยแล้วกัน
พี่บอลมันนี้ไม่มีใครตีบอลเพื่อนผมเลยเหรอ
ชอบโดของ
บอลเฮ้ยอยู่ปะเนี่ย
เอาตัวโดของก่อนเอาตัวโดของก่อนเอาเรียบร้อยแตกไอ้ใครใส่กระเป๋าปลา
เอาเตก ใส่กระเป๋าปลา
เจอเปล่าเปล่า
ได้หัวได้หัวได้
เฮ้ยกูได้เป๋าปลากูได้เป๋าปลากูใส่ละ
หรอ
เอามันไม่เห็น มันไม่เห็นกู
แค่นี้ยังถึงไม่พอใส่กระเป๋าปลาด้วย
มันไม่เห็นกู
เชียว
เอาอะไรมาถือค่ะ7-8 ตัว
ไอ้ที่เรามันก็แมปยังไงเพื่อน
มุมเดิมมุมเดิมมุมเดิม
เมื่อกี้เป๋าปลาใครใส่
เมื่อกี้ใครยิงตายอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ
มันไม่เห็นมันไม่เห็นทีนี้ไปก่อนเลย
ใช่ไหมพ่อค้าใช่
มาดิ
ไม่รู้ว่ามีคนใส่กระเป๋าปลาอยู่กูโดมาละ
ยังเหลือไหม เอาหายไปแล้ว
กูไง
อะไรเชี่ยแล้วไปใส่กระเป๋าปลาทำไมเลยหนุ่ม
เฮ้ย
ไอ้ตีบอลหน่อยตีบอลหน่อยเด็ก
ในห้องมีตัวหนึ่งผมเห็น
ฮัลโหลเปิดไมค์เพื่อน
แกบอก
ครับเอ้าไปไหนแล้ววะ
ได้ยินไหม
หวยเอ้ยแล้ว
เอา
กูกดผิดไอ้สัตว์ก็มึงบอกว่าให้กูกดตี้ไอ้ควาย
ครับ แต่มันเยอะเกิน
ไอบอลไงพี่บอลไง
อ๋อนึกว่าไอ้บอลไงนึกว่าไอ้บอลโทษทีโทษที มันไม่พูดอะไรเลย
ป้อมอ่ะไอ้เหี้ย
มันพูดแต่เมื่อกี้มันไม่ได้ยินเสียงมัน
เกือบขีด
มันกดพูดอยู่เมื่อกี้แต่ไม่ได้ยินเสียงมันบ่อยมันไปปรับไมค์ในก่อน
เพื่อน
มาดิ ไอโกโจไอโกโจ
ไปเดี๋ยวแพ้
เอ้ย
แตกแตกแตกกูทับแตกกูทับแตก
ใส่ UR ไอ้สัตว์เจอกู
รอนะ 3 2 1แล้วจัดเลยนะ
เยอะฝีมือไม่มี
เอ๊ะ
โรยโรยโรยมึง
แล้วน้อง
มาดิ
ฟังโค้ดมึงฟังโค้ดมึงฟังโค้ด
ไอ้กูใส่ UR แล้ว ยูที่จริงอ่ะเซตใหญ่
รู้สึกว่าจะ
เขาเอาไปแลกหมดแล้วนะแต่ประเด็นคือของผมมันเป็นของที่
กูโดน ตัวคนเดียว
แอสซับนะครับมันก็เลย
สิ่งที่อะไรเนี่ย
มันก็เลย มันก็เลย
วันนี้เนี่ย
มันก็เลยไม่ต้อง
เอาสไปเดอร์แมนก่อนสไปเดอร์แมน
มันก็เลยไม่ต้องเลข
อันนี้นะกูยิงแตก
ไอบอลก่อนไอบอลก่อนไอบอลก่อน
แต่ที่นี่ก็เทถึงเหมือนกันนะ
เอาไอบอลก่อนเอา
ยิงแตก
กูยิงแตกเอา
บอลก่อน
แตกดิ
ไอ้เหี้ยโดนของกูซะแล้ว
กูยิงแตก
เอาผมไม่ตายหรอกพี่ถ้าพี่เอาเนี่ยตกหนึ่งใช่ไหม
มาดิ
เป็นกูจะไอบอลก่อนนะไอบอลปากดี หยอกหยอกหยอก
ชิ้นนี้คือใครอ่ะ
ปากดีอะไรพี่ผมเพิ่งปรับใหม่ไหมพี่อะ
อันนี้เพื่อน ไอ้ตี้ยืนเก็บ
ครับ
ทำไมอ่ะมึงลืม
ของกูยืนไว้
โอ้โคตรถึกอ่ะ
เก็บอะไร
ใช่พี่
ยูอา
ถึงกับงงเลยครับ
อย่างงี้ก็ไม่ตายดิอย่างเงี้ย
ศาสตร์ไทยเป็นเพื่อนอยู่เมื่อกี้น่ะ
ครับ
เอาไอบอลก่อนเอาไอบอลก่อน
อันนี้ก็เราก็ของ
บอลไก่สุดแล้ว
เพื่อของหมดไอ้เหี้ย
มาดิ
เอาผมไม่ตายยาวพี่พี่ช้า
มาคูเป็นที่อะไรความไม่ติดแตกแตกแตก
สวัสดีเพื่อน
ถ้าจะแอคเหี้ยหนาวะ
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยเก็บ
โอ้ทุกเม็ดอย่างงี้
ชุดหนึ่งแล้ว กูต้องทำชุดใหม่
เป็นไงกูยิงแตกไอ้เหี้ย
อ้าวแตก
ขอบคุณครับพ่อค้าครับขอบคุณครับ
นี่ครับเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เรียบร้อยใครแตกหน้าโซนเรียบร้อยเสร็จกู
พี่เอาชนะ
ไหนครับสุดรอ
โอ้พ่อค้าเก็บยืนอยู่จ้ะ
ไปแล้วกูวิ่งแล้ว
ไอพี่พ่อค้าให้ของกูด้วยพูดใจดี
ไหนวะเพื่อนโดน
ไอ้จริงเขาไม่ได้ให้หรอก
ใครแตกหน้าโซนไม่รู้ว่า
พูดต่อหน้าต่อตา
ไอติ่มวัดดิ
เสร็จกูแล้ว
ไอ้ดิ ไอ้
ใช่ไหมพ่อค้า
มาด้วย
โอ้โหชิปไล่อย่างงี้รุ่นใหญ่
พ่อค้าใช่ไหม
ใครแตกหน้าโซนไม่รู้ว่าเสร็จกูแล้วเอาไอ้เหี้ย
เก็บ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 ไอ้สไปเดอร์แมน
ใช่ไหมพ่อค้าอันที่จริงพ่อค้าไม่ได้ให้ผมหรอก พอดีผมก็ต่อหน้าต่อตาเลยใช่ไหมพ่อค้า
ไม่พี่ให้
มาดิกูใส่ยูอาโกงชาวบ้านอ่ะเรื่องโกงชาวบ้านอ่ะชอบเลย
รวยเอ้
กูบอกมึงแล้วให้อุดหนุนพ่อค้าบ่อยๆหน่อยเฮีย
ยแล้วก็เพื่อนกูไอ้เหี้ย
เรื่องโกงชาวบ้านเนี่ยชอบเลย
ไอ้เหี้ยพูดมากว่าไม่ขึ้นไปช่วยวะ
เอา
โอ้ยกูอยู่กับพ่อค้าตลอดไอ้เหี้ยเลยของช่วย
แต่ผมรู้สึกว่าผมไม่แตกหรอกมั้งยูอา
ตัวหัวยัวกูสอง
กูใส่ร้ายกู
ไอ้
ไอ้เหี้ยโปรโมช่วยก็
อย่างเดียวเลย
เอา
ไม่ช่วยวิ่งไปเก็บของ
ทุเรศจัดเลยควยเอ้ยทำตัวอย่างนี้แหละ
เอา
เหี้ยแม่พูดว่าพูดอยู่คนเดียวเนี่ย
เอากูสายพูดเนาะ
อย่าไปหยอก
เฮ้ยพี่อาร์เซนอลคอมเกิร์
เฮ้ยไอ้แตกพัดแตกพัดแตก เก็บเก็บเพื่อนเก็บ
ครับผม
อยู่ข้างล่างเก็บเลยไอ้เก็บเลยเก็บเลย
พี่เก็บไปดิ
พี่เล่นโปรเว็บไหนพี่
เอา
พี่กรมยังไงพี่
อันนี้เนี่ย
ไอ้กูมืด
ต้องหาตัวผม
มืดก็มาแล้ววัยรุ่น UR ไม่มีทางแตกหรอก
เนี่ยมึงไอ้ตัวสไปเดอร์แมนในการตัวเอง
เอาแตก ไม่เก็บของนั่น
อันนี้เนี่ย
แตก ไม่เก็บแล้วไอ้ทัด แตกหนึ่งเก็บลงมาเก็บเลยน้องลงมาเก็บเลย พอดีข้างแล้ว อย่าไปกลัวอ่ะเอาเลย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
ไอ้ดีโดของต่อหน้าต่อตากูเลยกลัว
ไหนชั้นแรก
บอดควย
มันเจ็บของ
โกโจซาโตรุโกโจ อ๋อ
ปืนใครแตกระวังไว้นะ
ไอ้ชี่นี่
โดย
มาดิมุมสากลก็ได้เว้ย
เฮ้ย ไวเฮีย
ยิงแค่โจหัวไง
กูแตกเพื่อน
ทุเรศมึงบอกแล้วอย่าตีเฮียนี่มันโดของกู
โอ้โหทุเรศเนี่ยมึงยังไม่ช่วยเขาเลย
กู
โดของ
ช่วยอยู่กูช่วยแบบเปิดเผยไง
ไอ้เหี้ยช่วยอะไรช่วยเก็บของมาดิ
ยัง ของอะไรวะ
เฮ้ยมันไอ้เหี้ยมันถึกยังวะ
ตายแม่งยืนเก็บของกู
ดูนะ
แตกไปดิ
โอ้ยตี้กูอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยใครมีปืนเศษแล้วใครมีปืนเศษ
ของระเบิด เสียอะไรอ่ะ
มาพ่อค้าผมมี
ข
เจ็ดแม่ตี้กูทำอะไรกันวะ
อพันเศษหน่อย
มาพ่อค้ามา
เบิดกูระเบิด
พ่อค้าโอ้ย
ผมมาเติบ
ไอ้โฟมมึงหยุดพูดแล้ววิ่งขึ้นตึกดิ
มึงก็ใจเย็นก่อนดิเฮียมึงใจใส่ร้ายกูอย่างเดียวเลยเนาะไอ้พวกเฮียเนี่ย
มาดิ
เนี่ยกูยิงอยู่กับไอ้เหี้ยเนี่ยสองคน
มาดิซูมยิง
เอาดิ
ไม่ตายหรอกกูว่ารุ่นใหญ่เว้ย รุ่นใหญ่ยูอาร์เว้ย
เนี่ยไอ้ตัวข้างในเนี่ย
เฮ้ยเวียแตก เฮ้ยเพื่อนกูหาย
ตายแน่
พลอยมึงตีพี่พลอยไปดิมึงตีพี่พลอยไปดิฮัลโหล
เพื่อนกูหายอะไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับเซิร์ฟนี้ดีอย่างหนึ่งคือมีผู้หญิงด้วย
มึงตีพี่พลอยไปดิฮัลโหลกูไม่ติดทหาร
เฮ้ยเพื่อนกูหาย
ผมเนี่ยโดน
สวยสวยเพื่อน
บ้า
มึงได้ตังค์
ใครอ่ะ
มึงได้ตังค์ไหมล่ะ
กูไม่ได้สั่ง มา
ขึ้นแล้ว
เจ๊
ขึ้นแล้วจ้า
ไม่แสบคอ
เอาบอลมึงสั่งคนไปแฮกเฟซเหรอเพื่อน
ข้างบนเหงา
เฮ้ยผมช่วยกูหน่อยดิ
วัดไหมล่ะ
เอาเหรอเอาน้องเอาเหรอเอาเหรอเอากับพี่เหรอขอโทษ
เพื่อน โอ้โอ้โอ้
มาดิเอาแตก
เรียบร้อยบอลไงมึงกล้ากูไงโดนลูกน้อง
ไอ้บอลเพื่อนขอโทษ
มาดิ
มึงกล้ากูไงโดนลูกน้องกูเก็บอ่ะ
ไอ้เหี้ยยูอาร์กูก็ไม่ได้ถึกเลยเนี่ย
บอลเพื่อนกูขอโทษด้วยแล้วกันเพื่อน
มาดิ
โอ้ยเพื่อน
กูบอกแล้วอย่าฆ่าฟัดไหว
กูขอโทษ
มาดิ
เฮียเขาบีบบังคับกูพ่อค้าบีบบังคับกู
เดี๋ยวกูจะไม่พูดอะไรเลย
พ่อค้าบีบบังคับกูให้เป็น
มาดิ
ฮัลโหลครับมีโอ้
มือปืนสังหารใช่ไหม
หายไปแล้ว
หมดไรเหี้ย
เห็นไหมกูบอกให้มึงบอก
คุยเอ้ยกูโดนหมายิงตายเหี้ย
เข้าที่มา
อ๋อมืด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 
โดนลูกน้อง
ถ้า
มืดอ๋อ
กูไงมึงกล้ากู
พ่อค้ายิงกูจะไม่บ่น
ว่าไงพี่
กูโดนหมายิงตาย
ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนสำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้นะครับแล้วก็
เฮ้ยบอลเพื่อนมึงพูดอย่างนี้ได้ไงวะ
เดี๋ยวก็รอประมาณวันสองวันนะครับ
ไม่เรารักกันตลอด
จากลงคลิปไปนะ ก็จะมี
กูโดนข้างล่างกูโดนข้างล่างเหี้ยตีกูอยู่ข้างบนเนี่ย
เขาเรียกว่าอะไรนะ ก็จะมี การเปลี่ยนแปลงนิดหน่อยนะครับ
มันขึ้นไปแล้วนะมันขึ้นไปโคตรเยอะเลยเพื่อน
เฮ้ย
พวกมึงอย่าตูดให้กูได้เห็นได้ปะวะ
ไปนึกกันนึก
กลัวเหี้ยกูบอก
ก็จะมีการเปลี่ยนแปลง โอเค ประมาณนี้แล้วกันทุกคน ฝากติดตามฝากกดไลค์นะครับไปเจอคลิปอะไรต่อไปนะครับไปเจอกันคลิปหน้านะครับ
มันเยอะมันเยอะถอยมาก่อนถอยรถมาก่อนถอยรถมาก่อน
ผมขอเล่นนอกรอบต่อแล้วกันนะ